สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในรายการตะลุยถาม EP ที่ 3 นะครับ แล้วรู้ผลแพ้ชนะหรือยังครับ
ได้แน่นอนค่ะ
ลูกศิษย์ครูก็มานะเออสัมภาษณ์ลูกศิษย์ครูไหม
ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนแล้วครับพี่โคตรเก่งอ่ะปีนี้คิดว่ามันยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็ปีหน้าใหม่ได้นะครับ แล้วได้รับรางวัลอะไรบ้างปะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในรายการตะลุยถาม EP ที่ 3 นะครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คนในงาน Fête de l'ATPF ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 44 แล้วนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เราเจอคนตรงเนี้ยเต็มเลย เราจะไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่าไปขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนแล้วครับ
สตรีชัยภูมิค่ะ
แล้วได้ลงแข่งรายการอะไรบ้างเหรอครับ
ลงแข่งร้องเพลงค่ะกับกวีนิพนธ์ค่ะ
แล้วรู้ผลแพ้ชนะหรือยังครับ
ได้แน่นอนค่ะสตรีชัยภูมิค่ะนี่ค่ะ คนนี้ค่ะ แน่นอนแล้วของแท้ ได้แล้วได้ชมเชยได้ชมเชย
ขอบคุณนะครับที่ให้สัมภาษณ์ ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนแล้วครับ
มาจากแก่นนครวิทยาลัยครับ
แล้วได้ลงแข่งรายการอะไรบ้างเหรอครับ
อ๋อมีเยอะแยะเลยลูกศิษย์ครูก็มานะเออสัมภาษณ์ลูกศิษย์ครูไหม
แล้วได้รู้ผลแพ้ชนะหรือยังครับ
รู้แล้วครับ
ได้รางวัลอะไรบ้างเหรอครับ
อ๋อมีได้รับรางวัลชมเชย3รายการครับแล้วก็รางวัลที่3อีก1รายการครับ
อุ้ยเก่งจังเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนแล้วครับ
ส่วนบุญโยธรรมลำพูนครับ
แล้วได้ลงแข่งรายการอะไรบ้างเหรอครับ
ละครฝรั่งเศสครับมีอะไรนะ นิทานแล้วก็เล่าเรื่องครับ
แล้วได้รับรางวัลอะไรบ้างเหรอครับ
ตอนนี้มีละครครับที่ได้รับรางวัลชมเชยครับ
หุยเก่งยังครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่ามาจากมหาลัยไหนครับ
นี่มาจากมหาวิทยาลัยบูรพาครับ
แล้วได้ลงแข่งรายการอะไรบ้างเหรอครับ
พี่เป็น director ก็ได้ พี่ลงแข่งเป็นละครครับผมแข่งเป็นละครสั้น
แล้วได้รับรางวัลอะไรบ้างเหรอครับ
เป็นรางวัลชมเชยครับผม
อุ้ย พี่โคตรเก่งอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนเหรอครับ
เทพศิรินทร์ร่มเกล้าครับ
แล้วได้ลงแข่งรายการอะไรบ้างเหรอครับ
สุนทรพจน์ครับ
แล้วได้รับรางวัลอะไรบ้างไหมครับ
ได้ที่สามครับ
ยินดีด้วยนะครับที่ได้ที่3ถ้าปีนี้คิดว่ามันยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็ปีหน้าใหม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้คำสัมภาษณ์ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนเหรอครับ
โรงเรียนพัทลุงค่ะ
แล้วได้ลงแข่งรายการอะไรบ้างปะครับ
มีอะไรนะ มีร้องเพลง แล้วก็ละครสั้นค่ะ
แล้วได้รับรางวัลอะไรบ้างปะครับ
ร้องเพลงได้ที่สามค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลที่ได้
ครับ
ขอบคุณครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนเหรอครับ
มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมาครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ
แล้วลงแข่งรายการอะไรบ้างเหรอครับ
รายการร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสครับ แล้วก็เขียนและเล่านิทานเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ
แล้วรู้ผลรางวัลหรือยังครับ
ตอนนี้ทราบหนึ่งรายการครับ คือรายการร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสครับ ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
ปุ๋ยเก่งมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการสัมภาษณ์คนในงาน Fête de l'ATPF ครั้งที่ 44 แล้วพบกันใหม่ EP หน้า Merci beaucoup บ๊ายบาย